เมนู หลามปลาเอี่ยนกันนะครับ นี่บั้งหลามปลาเอี่ยนของเรามาใส่ไฟนะครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ มะแลงนี้เรามาทำเมนู หลามปลาเอี่ยนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของบ่าวเหนือเองเนาะ นี่เรียบร้อยครับ สูตรของบ่าวเหนือ แค่นั้นเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ ลงใต้ตัวปลาเอี่ยนเลยนะครับ
ไปใช่
ไปเลย เสร็จแล้วครับ เราก็เอา น้ำพริก ที่เราตำลงไปเลย ลงกับปลาเอี่ยนไปเลย คลุกไปเลยครับ ดูสีสันพี่น้องเอ้ย นะครับ ดูสีสัน ดูสีสัน เสร็จแล้วบ่าวเหนือก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ คือเราแต่งให้มันปรุงไปโดยเลย แล้วก็พอหลามเสร็จแล้วก็เราจะได้ เป็นสูตรสำเร็จแล้วก็กินทีเดียวเลยนะครับ เอาผักกะเพราใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะครับ ผักกะเพราเก็บใส่ตู้ เก็บใส่ตู้ไว้นะครับ แล้วก็ เหี่ยวนิดๆ เหี่ยวเฉา
ไปนั่นดู
อันนี้ผม ก็บ่าวเหนือก็จะใส่ ดอกของผักหอมนางยางลงไปตวย หอมนางยางหรือว่า ผักชีใบเลื่อยเนาะ ภาษากลางฮ้องผักชีใบเลื่อย ผักหอมนางยาง บ้านเฮาฮ้องผักหอมนางยาง ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความ หอม
นี่ก็นี่ยังนี่เหรอ
ฮะ
ขอ ดีอยู่ ความไม่เห็น
ดีอยู่ป่ะ เติมน้ำลงไป นิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้ไฟมันไหม้ไอ้ บั้งเนาะ ก็มีน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ นี่ โอ้ งานยังบ่ได้หลามเลยพี่น้องเอ้ย หอม
ไม่ได้จ้างป่ะ
เอาใส่น้ำ ฮองก้นตังปื้นนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะตักเอา อันนี้ ปลาเอี่ยนนะครับ ที่เราหมัก ใส่ลงไปเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินหลามปลาเอี่ยนนำกัน นี่ ใส่ลงไปโอ้โหครับ บั้งใหญ่พอสมควรครับ เหลือเลยละ นี่ครับพี่น้องครับเราก็เอา บั้งหลามปลาเอี่ยนของเรามาใส่ไฟนะครับนี่ก็บ่าวเหนือใส่ไฟมาก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับ ก็เอาไว้ นี่ เอาไว้ หลามไว้ระยะห่างๆนะครับนี่ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ใกล้จะ ค่ำแล้วนะครับนี่ตะวันลับดินละ ก็เป็นบรรยากาศ การใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับ อยู่บ้าน ก็ มาแรงนี้เขาก็ พาทุกคนมาหลามปลาเอี่ยน ใส่บั้ง ไม้ซางเนาะ ฟังเสียงมันเดียดได้พี่น้องเด้อ โอ้สุกบักคักเลยครับ ฟังเสียงบั้ง หลามปลาเขาเดียดบบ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 บเลยนะ <laughs> ไอ้สุกอย่างคือนะครับพี่น้องครับตอนนี้นะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้วครับสุกบักคักเลยครับโอ้ ไอออกส่วนๆเลยครับ ขนาดนี้อันนี้ขนาดปลดออกมานั่นนะ ปลดออกมานะก็ยัง อยู่ครับ <laughs> ความร้อนของไฟก็ยังเดือดอยู่นะครับนี่ ดู ที่หลาบปลาไหลกันโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่ ช่วยกันครับมาช่วยกัน ดู สดๆร้อนๆเลย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนอย่างเป็นทางการกำหนึ่งนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลามปลาเอี่ยนของเฮากะสุกเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็น้ำจิ้ม ของเฮาก็เป็น น้ำจิ้มพริกผงนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง โอ้โห จิ้มปลาเอี่ยนแบบสุกเปื่อยขึ้นนะครับ ไอยังร้อนๆอยู่เลยครับนี่ มาครับเดี๋ยวเรามาช่วยกัน กับน้ำ หลามปลาเอี่ยนแล้วก็มีผัก โหระพานะครับมาด้วยแล้วก็มีมะระจีน นิดหน่อยนะครับก็เอามาเพิ่มรสชาติของความ นะครับ ครับ มาพี่น้องอะโอไลยายห่างเอามากินกันเลยครับลงมือกันเลยดีกว่าพี่น้องเลย กับข้าวเหนียวร้อนๆครับนึ่งใหม่ๆมาเลยครับพี่น้อง ที่บ่ได้กินข้าวหรือว่า กินข้าวบะลำมาครับมากินพร้อมกับบ่าวเหนือเนาะ สุดยอดครับ กลมกล่อมขนาดครับ ไม่ได้เติม เครื่องอย่างลงไปเลยเนาะ ขมดีขนาดครับ จำลำเลย กินทั้งกระดูกเลยพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ลาบปลาเอียนฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผักที่เราใส่ครับ หอมมากเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ มาเด้อ
ไปตามถึงบ้านดิ
ตึงเผ็ดกระทึงห้องครับ ตึงเผ็ดตึงห้อง สุดยอดเลย ผมจะลำเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาด สุดยอดครับ ก็ ลองเอาไปทำด้วยพี่น้องเด้อ รับรองบ่ผิดหวังครับ แต่ว่า เผ็ดครับ เดี๋ยวพี่เพื่อนน้องเลยพี่น้องเด้อ
แค่
เผ็ดนะครับน้ำจิ้ม แล้วก็เบาเหนือครับ ข้าวหัวกะเพรา มันก็เลยเผ็ดแบบห้อนๆครับ
แต่ทางเขาเสียฝ่ายนิ่งๆ บอก
ดังหลายครับพี่น้องครับ ผมบ่าวเหนือซื้อมา 4 ตัว 200ครับ เปื่อยมากเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียว ร้อนๆครับเป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเย็น มันก็เลยติดมือ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บ่หมดครับพี่น้องครับ สำหรับเมนู เย็นวันนี้เนาะ สุดยอดครับพี่น้องครับแซ่บ เหมาะนัว พริกเผ็ด ลงตัวครับ กะ ฝากพี่ฝากน้องแน่เด้อ พี่น้องเด้อ กะถูกใจกะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือแน่ เนาะช่วยคอมเมนต์นะครับอันไหนที่แนะนำบ่าวเหนือได้ ที่จะทำให้จ่องพัฒนาไปได้ไกลนะครับ ก็ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหนือโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอมเมนต์ อย่าให้บ่าวเหนือทำคลิปอย่างออกมานะครับก็ คอมเมนต์ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ ไปนะครับพี่น้องครับสวัสดี ทุกคนสวัสดีครับ